มาทางนี้เองได้ จำผมได้แล้วเนาะ
ได้แล้ว
แล้วเขาเสียไปได้นานยัง
วัน3 วัน ตอนที่เดือน ค่อยวันโอเค
อ๋อ อันนี้เรียกก๋วยเตี๋ยวบ้านนอกเลยไหม ก๋วยเตี๋ยวบ้านนอก <laughs> นอกนอกนี่ชามแรกป่ะเนี่ยถือขายไปได้ละ เอ้า ชามแรกเลยเหรอ
ตั้งหลายวัน
หยุดหลายวัน
เป็น2 อาทิตย์แล้ว
แล้ววันนี้ได้เลิก
บอก
แล้วคนจะรู้เลยว่าจะมาไม่มา ก็ขายไปก่อน นี่ครับก๋วยเตี๋ยวบ้านนอกครับท่านผู้ชม
นอก
ใส่อะไรใส่ผงนัวไปด้วย บ้านนอกจริงๆเอาน้ำมันคลุกก่อนใช่ไหม ไม่ใส่ซีอิ๊วดำนะ ตอนนี้ โอ้ของใหม่ๆงั้นเลย ใช่ไหมเพิ่งทำใหม่เขาหยุดไปหลายวัน อ้าวกวนแล้วครับท่านผู้ชมจุบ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 กวนแรงๆดิป้า <laughs> กวนให้มันได้น้ำได้เนื้อหน่อย มีถั่วลิสงไหม อย่าว่ากันนะขอถ่ายหน่อย ก๋วยเตี๋ยวบ้านนอกตรงนี้บ้านอะไรเนี่ย บ้านเกษียวอ๋อ เอา ช้าๆป้าจะได้อร่อย ใส่พริกป่นนิดนึง เอาน้ำส้มใส่ไปเลยป้าปรุงแบบปรุง ป้าทำไมไม่ปรุงแบบ เขาเรียกปรุงแบบบ้านๆอ่ะ
ปรุงเองดีกว่าเดี๋ยวแม่
ป้าปรุงให้หน่อย ทำแบบก๋วยเตี๋ยวต้มยำ เอาชามใบหนึ่ง นี่ ไม่ต้องใส่น้ำเยอะ ขอโทษนะป้า อย่าว่ากันนะ
เออจะว่าทำไมเนี่ย
ลีเอ้ยลี วันนี้พี่มากินนะต้องขอโทษด้วย
ไม่โทรหาเขาล่ะ
ไม่ได้โทรหา
จะกลับเมื่อไหร่ไม่ได้ถามขนาดว่าเขาจะกลับเมื่อไหร่
ให้เขาเที่ยวไปก่อน มันดีขึ้นไหมลีตอนนี้รวยไหม
เขาก็ดีขึ้นแหละเขาขายคนละครึ่ง มาภาษีก็กินอ่านเลย
อ๋อ <laughs> นี่อะไร
ยอ
หมูยอ ไม่มีหมูแดง ไม่มีอันนี้ถามเฉยๆนะป้า ป้าคงจะด่าในใจแล้วมึงจะกินอะไรวะ <laughs> มีแค่นี้ก็อร่อยอร่อยละ
เด็กที่บ้านมันติดกันไม่แล้วอยู่
ติดโควิดแล้วป้าป้าติดหรือเปล่า
ติด ไม่ได้ติดไป
อันนี้เขาเรียกว่าเราต้องเอาน้ำใส่ใช่ไหม แล้ว ใส่ไปหน่อยเพราะนั่นละพอ แล้วเสร็จแล้วป้าอย่าพึ่งป้าวิธีการทำของป้าเอาพริกป่นใส่นิดนึง นะผมจะบอกป้านะ อันนี้ที่ไปกินมาหลายร้านอ่ะเขาทำไงวะ
ใส่พริกป่นใส่น้ำเปรี้ยวแต่ว่า เขาไม่
โอ้ยพริกเผ็ดเนี่ย
เผ็ด นิดหน่อยนะ
เผ็ดนะ ใส่ไปเลย นี่ละกวนหน่อย
น้ำส้ม
น้ำส้มเดี๋ยวไปใส่เอง <laughs> ช่วงนี้ก็ต้องระวังกินผมระวังนะดูเอาเลยป้า ไม่ใส่น้ำต้มยำ ตอนนี้เราก็เอาน้ำต้มยำเนี่ย อัดลงไปเลยอัดมันให้ใส่ลงเลย นั่นแหละแล้วก็เสร็จนั่นแหละ ก๋วยเตี๋ยวต้มยำแห้งครับ ไม่ใช่มันกลับมาแล้วมั้ง
ผมจะเปิดบ้านวันที่12ถ้าเปิด12ก็คงกลับวันนี้แหละ
น้ำถ้าห่อกลับ35 30
คือ
ไม่ใช่35หรอ
เอาน้ำใช่ไหม
น้ำแยกน้ำ กินแห้งมาทุกครั้งแล้วไม่เคยกินฝีมือ เอาแบบต้มยำนะ ทำเป็นหรือเปล่าต้มยำอ่ะ
ใส่
แบบกี้เนี้ย
เหมือนเมื่อกี้นี่แหละ ใส่แยกน้ำไป
ก๋วยเตี๋ยวบ้านนอก
มันนอกมันนอกนอกอะ
ใส่พริกไทยเยอะขนาดนั้นเยอะเลย อันนี้อะไรต้นหอมซอย กระเทียม พอเสร็จผูกเลย <laughs> เอาละ อันนี้ต้มยำใส่ถุงครับนี่ครับ ก๋วยเตี๋ยวเตาถ่าน ป้าอะไรอ่ะ ลืมชื่อป้า
ป้าพิมพ์
ป้าพิน
ป้าพิมพ์ นี่จะยาก
หาไม่เจอ
ก็ไม่ได้เอามานะ ขายหลายยุดหลายวันแล้วเลยอะไรเป็นอะไรลืม ตื่นเช้ามาก็เก็บได้อย่างไหนก็เอาใส่ ตะกร้าไว้ก่อน
ตรงนู้นเย็นกว่าเยอะลมมันทางลมอะที่บ้านมันบัง นะ
บางมันมีแบบวันนี้มันจะโตกี่กวานก็ยังแรงฝน
เย็นนี้ตกอีก
โตอีก
60% เองป้า
โอ้ยหวานนี่
อันนี้ใส่กระเทียมใช่ไหม พริกป่นใส่ไปเลยพริกป่น อีกหน่อยได้ไหมไม่ต้องเกรงใจ
ไม่ได้ว่าเลยแล้ว
กลัวเปลือง
หัวจะ
บางร้านกลัวเปลือง
เปลือง
ใส่ถั่ว อันนี้ถั่วคั่วเอง
นะ ทำเองไม่เคยไม่เคยเอาของตลาด
คั่วเองน้ำส้มไปเลยน้ำส้ม ตามด้วยน้ำส้มไปเลย ใส่พริกไปหน่อย
ถูกไหม
อ๋อน้ำส้มป้าเปรี้ยว <laughs> นี่จะบอกให้ ใส่ไปเลยนี่ใส่นี่ก่อน นี่ใส่น้ำไปเลย นี่จะบอกวิธีทำนี่ป้าเอาน้ำใส่ไปนะอย่าพึ่งออกอาใส่ไปเลยกระบวยหนึ่ง แล้วกวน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  ไม่ใช่มันไม่ป้ามันไม่กวนกวนให้มันอร่อยใช้กระเขาใช้กระบวยกวนนะป้า
เดี๋ยวมันก็เจอ คนกินไม่ได้จะเผ็ดเด็ก
ไม่ผมกินเอง
ๆเอาอีกไหมน้ำน่ะเอาอีกเนาะ น้ำอีกสักกระบวยหนึ่ง
อีกสักหน่อย ไม่ต้องถึงกระบวยครึ่งกระบวยก็พอป้า พอแล้ว โอ้นี่แหละครับ เวลาป้านะทำนะป้าใช้หมูสดสักนิดนึงเอาหมูสดสดใส่ลงไปในเนี้ย ให้มันสะดุ้งสะดุ้งแล้วก็กวนใช้ตะหลิวกวน เคยขายมาก่อนผม
พ่อค้าเก่า พ่อค้าเก่าก็รู้ดีนะ
ผมเคยทำร้านอาหารมาก่อน น้ำส้มไม่เอาอะป้าอย่าเอาไปเลยเปลือง ครับ